ปล่อยมันไปเลย สุดแล้วมั้ง
หย่องเลย
เนาะ
โอ้โหเนี่ยอะไรเดี๋ยวมันก็หลุดมันเกาะกันไหนอยู่
ให้มันเกาะ ถึงยัง ถึงยัง
ถึงแล้ว
มึงก็เกาะบันไดสิเธอหมาก็สู้แน่นอนเลยนะโอ้มันเกาะบันไดมึงก็เกาะบันไดสิเธอหมาก็สู้แน่นอนเลยนะโอ้มันเกาะบันได
เยอะเยอะเยอะ
มันเหมือนหมายายองค์ว่ะฮะ
หมามันเลย
เหมือนเหมือนเหมือนหมายายองค์อ่ะ
ถึงไว้ถึงไว้แป๊บนึง เดี๋ยวมันจะไม่ให้จับแกเชือกอะ
โอ้ยไม่ต้องเอาหมาแล้วผัวได้เอาหมาขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวมึงจะพึ่งดิ้นดิมึงจะดิ้นทำไมเอ้า
มึงถือไม้มันก็มันตีมาเลยดิ
กูจะเกี่ยวให้ มันกัดแล้วนะ
เห็นไหมล่ะมันกัดแล้วเห็นไหมอะ
มันกัดกูแน่
แล้วก็ไม่ทำขอทำขือ
กดขอเอาอะไรกดลงเลยสิ
เคสนี้ไม่เคยเจอครับช่วยหมาเนี่ย
มันมองตาเกือบปัดอยู่ในตอน
แล้วก็ไม่ใช่ล่วงลงไปในบ่ออีกอะ
เออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เดี๋ยวต้นมันหักกูปักสี่หมื่นอย่างเขาอีกนะ จะบอกให้รู้
ฮะ เออไปละงี้ด้วยดิต้อม
เออ ไปไปไม่ถูก
เสร็จแล้วงี้ด้วย.